ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอเสนอธรรมะในหัวข้อ ยิ่งสวดยิ่งมีเสน่ห์ เป็นที่รักของเทวดาและคนทั้งหลาย สวดภาวนาเป็นประจำ บารมีหลวงปู่ศุข ช่วยท่านได้ คาถามหานิยม หรือคาถามหาเสน่ห์ เป็นบทสวดที่เชื่อว่าจะช่วยเสริมเสน่ห์ นิยมสวดก่อนออกเดินทางไปเจรจาในเรื่องต่างๆ ผู้คนพบเห็นก็จะเมตตาเอ็นดู ไม่ว่าจะเป็นเจ้านาย ลูกค้า คนรัก ผู้หลักผู้ใหญ่ หากสวดเพื่อความเป็นสิริมงคล ร่วมกับการปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้อง ก็จะส่งผลดี ต่อผู้ที่สวดภาวนาเป็นประจำ พระคาถามหานิยม เป็นคาถามหาเสน่ห์ มีมากมายหลายบท แต่ละบทก็มีพุทธคุณ รวมถึงความหมายที่แตกต่างกันออกไป ส่วนใหญ่ใช้สวดสำหรับสร้างกำลังใจ ก่อนจะติดต่อพบปะผู้คน เชื่อว่าคาถาเหล่านี้ จะช่วยทำให้วาจามีเสน่ห์ ใครพบเห็นก็รักใคร่ เมตตาเอ็นดู ทำให้การติดต่อประสานงาน ไม่ว่าเรื่องใดก็ตาม จะผ่านพ้นไปอย่างราบรื่นไม่ติดขัด พระคาถาเมตตามหาเสน่ห์ หลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า คาถาบทนี้เป็นอีกบทที่ได้รับการกล่าวขานว่า เป็นคาถาเมตตามหาเสน่ห์ ที่ท่องบ่อยๆแล้ว จะทำให้เป็นที่เมตตา และมีมหาเสน่ห์ต่อผู้คนทั้งหลาย นิยมใช้กันมาก เพราะใช้แล้ว จะมีเมตตามหานิยมประเสริฐนักแล ศักดิ์สิทธิ์ ทรงฤทธิ์ด้วยเมตตามหานิยม สวดเป็นมีแต่คนรัก คนเมตตา เจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง มีเสน่ห์เหลือล้น ทำถูก ทำเป็นประจำ ทำทุกวัน ร่ำรวยสำเร็จรอบด้าน คาถานี้ทรงอานุภาพอย่างมาก เพราะเป็นคาถาเก่าแก่ของครูบาอาจารย์อย่างหลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า ถือได้ว่าเป็นครูบาอาจารย์ที่เป็นพระเกจิชื่อดังของประเทศ ตัวคาถาและวัตถุอาคมของท่านนั้น มีอานุภาพอย่างยิ่ง สาเหตุที่คาถาของท่านศักดิ์สิทธิ์ และท่านทำพระเครื่องรางของขลัง ได้ประสิทธิ์มีฤทธิ์มีเดช ทั้งทั้งที่ใช้อักขระเลขยันต์พื้นๆเท่านั้นเอง เป็นเพราะอำนาจจิตที่ท่านได้ฝึกฝนมานั้น กล้าแกร่งยิ่งนัก โดยเฉพาะกสิณธาตุทั้งสี่ มีดินน้ำลมไฟ นั้นเป็นพื้นฐานที่สำคัญ เป็นบ่อกเกิดแห่งอำนาจ อิทธิฤทธิ์ทางใจเลยทีเดียว สำหรับการสำเร็จวิชาชั้นสูง อันเรียกว่า มายาการ คือความเชื่อถือและการปฏิบัติ ที่มุ่งหมายให้เกิดผล ด้วยการใช้พลัง หรืออำนาจเหนือธรรมชาติ เช่น ของขลังพิธีกรรม บังคับให้เป็นไปตามที่ตนต้องการ เช่น ท่านเสกใบมะขาม ให้เป็นตัวต่อตัวแตน เสกหัวปลีให้เป็นกระต่าย ตลอดจนการผูกหุ่นพยนต์ด้วยฟางข้าว เสกคนให้เป็นจระเข้ แบบนี้เป็นต้น มันเป็นมายาการชั้นสูง คือการบังคับให้เป็นไปตามที่ตนต้องการ แต่แท้ที่จริงแล้ว ใบมะขามก็คงเป็นใบมะขาม หัวปลีก็คงเป็นหัวปลี และหุ่นฟางก็คงเป็นหุ่นฟางเหมือนเดิม เว้นแต่ด้วยอำนาจจิตของท่าน ทำให้เราเห็นไปเอง คาถาเมตตามหานิยมนี้ ใช้ภาวนาให้เกิดเมตตามหานิยม เหมาะสำหรับทุกคน โดยเฉพาะคนทำอาชีพค้าขาย หรือต้องใช้วาจาในการประกอบอาชีพเป็นหลัก ซึ่งมีเคล็ดสำคัญข้อที่ว่า การพูดจาต้องอาศัยหลักศีลข้อที่สี่ คือระวังการพูดโกหก ระวังการพูดหยาบคาย ระวังการพูดส่อเสียด ระวังการพูดเพ้อเจ้อ คาถานี้จึงจะศักดิ์สิทธิ์ และทรงอานุภาพ และขณะสวดตั้งจิตบูชาให้นึกถึงหลวงปู่ศุข ขอพลังเมตตาด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน และจะนำคุณธรรมนี้ไปประพฤติปฏิบัติด้วย ลองพิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง ปาฏิหาริย์แห่งบุญ และเมตตามหานิยมมีจริง ให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วตั้งใจภาวนา คาถาเมตตามหานิยมของหลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า ดังนี้ อักโขหะ มัสสมิ โลกัสสะ อิติปาระ มิตาติงสา อิติสัพพัญญู มาคตา อิติโพธิมะ นุปัตโต อิติปิโส จเตนะโม อะระหังลาโภ พุทโธลาภัง นาชาลีติ นะมะพาทะ สัพเพชนา พหูชนา ราชาปุริโส อิทธิโยมาพัง เอหิจิตตัง ปิยังมะมะ เอหิมาเร โสมามา อาคัจเชยยะ อาคัจฉาหิ ขออำนาจพระพุทธพจน์ว่า เราจะเป็นเลิศในโลกนี้ ขออำนาจแห่งบารมีสามสิบทัศ ขออำนาจแห่งพระสัพพัญญู ขออำนาจแห่งโพธิญาณ ด้วยอำนาจแห่งคำขอทั้งหมดนี้ ขอพระอรหันต์จงดลบันดาลลาภให้เรา ขอพระพุทธเจ้าจงดลบันดาลลาภให้เรา หลวงปู่ศุขนั้น ท่านได้อุปสมบทเมื่ออายุได้ ยี่สิบสอง ปี ที่วัดโพบางเขน โดยมีพระครูเชยจันทสิริ วัดโพบางเขน เป็นพระอุปัชฌาย์ พระถายมเป็นพระคู่สวด การอุปสมบทนี้มีลุงแฟงเป็นผู้อุปการะทั้งสิ้น ส่วนโยมบิดามารดาไม่ได้มาร่วมพิธีด้วย เพราะการเดินทางสมัยนั้นลำบากมาก จากชัยนาทถึงกรุงเทพมหานคร ก็กินเวลาอย่างน้อย สองถึงสาม วันถึงจะถึง พระอุปัชฌาย์ของท่าน ชื่อหลวงพ่อเชย จันทสิริ อดีตท่านเจ้าอาวาสวัดโพธิ์ทองล่าง ซึ่งเป็นพระสงฆ์ฝ่ายสามัญที่ถือเคร่งในวัดปฏิบัติและพระธรรมวินัยเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลวงพ่อเชย ท่านยังเป็นอาจารย์ทางฝ่ายวิปัสสนาธุระ มีความรู้และความชำนาญ รู้แจ้งแทงตลอด อีกทั้งทางด้านวิทยาคมก็แก่กล้าเป็นยิ่งนัก หลวงปู่ท่านได้รับการถ่ายทอดวิชาความรู้จากอุปัชฌาย์ของท่านมาพร้อมกับอาจารย์เปิง วัดชินวนาราม และหลวงปู่เฒ่า วัดหงส์ จังหวัดปทุมธานี ซึ่งเป็นศิษย์ในสายหลวงพ่อเชย วัดโพธิ์ทองล่างเหมือนกัน เมื่อได้อุปสมบทแล้วอยู่กับพระอุปัชฌาย์เพื่อศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย พอสมควรแล้ว ท่านก็ได้ออกเดินธุดงค์หาที่สงบฝึกวิปัสสนากรรมฐาน และวิชาอาคมต่างๆ จากสำนักที่มีชื่อเสียงโด่งดังในสมัยนั้น จนชำนาญดีแล้ว จึงกราบลาอาจารย์กลับบ้านเกิดของท่าน โดยท่านได้มาพักที่วัดร้างแห่งหนึ่ง ข้างหมู่บ้านของท่าน ชื่อวัดอู่ทอง ปัจจุบันนี้เรียกว่า วัดปากคลอง ชาวบ้านแถวนั้นมีความศรัทธาเลื่อมใส จึงนิมนต์ให้ท่านจำพรรษาอยู่ที่นั่น เพื่อที่ว่าจะได้สร้างวัดขึ้นมาใหม่ ขณะนั้นท่านจึงได้อยู่ ณ ที่นั่น มาจนท่านมรณภาพ ในระหว่างที่ท่านมีชีวิตอยู่นั้น ได้เริ่มพัฒนาในท้องถิ่นให้เจริญรุ่งเรือง ด้วยจากวัดร้างที่ไม่มีอะไรเลย จนถึงพุทธาวาส ธรรมาวาส และสังฆาวาส เป็นวัดที่สมบูรณ์แบบจนถึงปัจจุบันนี้ ยังมีอุโบสถและมณฑปปรากฏให้เห็นอยู่ ส่วนการอบรมสั่งสอนนั้น ท่านได้แนะนำการปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ให้เห็นคุณและเห็นโทษของผลการปฏิบัติตน ในทางที่ดีหรือไม่ดีอย่างไร จนประชาชนแถวนั้นมีความประพฤติดี มีศีลธรรมเป็นอย่างมาก หลวงปู่ท่านเพลินอยู่ในธรรมเสียหลายปี จนกระทั่งมารดาท่านที่วัดปากคลองมะขามเฒ่า อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท ได้ชราภาพลงตามอายุขัย และความเจ็บไข้มาเยือนอยู่บ่อยครั้ง ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยในบิดามารดาของท่าน ท่านจึงได้เดินทางกลับสู่ภูมิลำเนาเดิม และได้อยู่จำพรรษาปีแรกๆ ที่วัดอู่ทองปากคลองมะขามเฒ่า ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่โบราณ ที่อยู่ลึกเข้าไปในคลองมะขามเฒ่า หรือบริเวณต้นแม่น้ำท่าจีนในปัจจุบัน แต่ทว่าสภาพของวัดอู่ทองขณะนั้น ได้เกิดการชำรุดทรุดโทรมลงตามสภาพ เกินกว่าที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์ ให้กลับคืนสู่สภาพที่ดีได้ต่อไป ท่านจึงได้ขยับขยายออกมาที่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา และได้สร้างกุฏิขึ้นหลังแรกหนึ่งหลัง พอเป็นที่อยู่อาศัยไปพลางก่อน สืบต่อมามารดาของหลวงปู่ได้ถึงแก่กรรม และได้จัดการฌาปนกิจศพ และในงานนี้เอง หลวงปู่ท่านได้สร้างวัตถุมงคล ในรูปพระพิมพ์สี่เหลี่ยมซุ้มรัศมี ออกแจกเป็นของที่ระลึกเป็นครั้งแรก เมื่อผู้ที่ได้รับแจกพระเครื่องจากท่านไป ได้ปรากฏอภินิหารทางอยู่ยงคงกระพัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องการเคี่ยวงา คือสุนัขกัดไม่เข้า ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่บังเกิดขึ้นบ่อยครั้ง เพราะบ้านนอกอย่างในชนบทสมัยก่อนนั้น ไม่ค่อยจะมีรั้วรอบขอบชิดเสียเป็นส่วนใหญ่ ก็ได้อาศัยสุนัขที่เลี้ยงไว้เป็นยามเฝ้าบ้าน ฉะนั้นการที่จะเวียนแวะไปบ้านหนึ่งบ้านใดนั้น จะต้องระวังเรื่องสุนัขลอบกัดให้ดี มิฉะนั้นท่านจะถูกสุนัขกัดเอาง่ายๆ พระของหลวงปู่จึงมีชื่อเสียงเรื่องสุนัขกัดไม่เข้า เป็นปฐมเหตุก่อน จึงมันเกิดความนิยม ไปขอท่านมาแขวนคอบุตรหลาน เพื่อกันเขี้ยวงาและพยันตรายต่างๆ สมัยก่อนพระวัดปากคลอง เนื้อตะกั่วจะมีแขวนอยู่ในคอเด็ก ในท้องถิ่นเกือบทุกคน และถ้าจะไปขอพรหลวงปู่ศุข ท่านมักจะถามว่า เอ็งมีลูกกี่คน ท่านก็จะให้ครบทุกคน กิตติศัพท์ในความขลัง ประสิทธิ์ในพระพิมพ์สี่เหลี่ยมของท่าน จึงค่อยๆเผยแผ่จากปากหนึ่งไปสู่อีกปากหนึ่ง ในเวลาไม่ช้าไม่นาน คุณวิเศษของท่านจึงค่อยๆ โด่งดังขจรกระจายไปทั่ว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง วัดปากคลองมะขามเฒ่า ซึ่งตั้งอยู่บนฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา อันเป็นเส้นทางคมนาคมสายหลัก การขนส่งสินค้า ตลอดจนการทำมาค้าขาย จะขึ้นล่องจะต้องอาศัยแม่น้ำเจ้าพระยาเพียงแห่งเดียวเท่านั้น เพราะในสมัยนั้นถนนหนทาง ทางบกยังทุรกันดาร พอตกเพลาค่ำ พ่อค้าแม่ขาย เรือเล็กเรือใหญ่ จะมาอาศัยนอนค้างแรมที่แพหน้าวัดของท่าน เพื่ออาศัยบารมีของท่าน เพื่อช่วยป้องกันขโมยขโจร ที่จะมาประทุษร้ายต่อเลือดเนื้อชีวิตและทรัพย์สิน ถ้าจะเปรียบไปแล้ว หน้าวัดของท่านจึงเป็นเสมือนหนึ่งเป็นชุมทางที่สำคัญ นี่ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ช่วยเสริมส่งให้เกียรติคุณของท่าน ได้แผ่ขยายไปทั่วทุกภาคของประเทศ ชื่อเสียงของท่านจึงเป็นที่รู้จักกันดี หลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า มีผู้กล่าวว่า ท่านมีวิชาอาคมเวทมนต์เก่งมาก สามารถเสกใบไม้ให้เป็นตัวต่อตัวแตน เสกหัวปลีให้เป็นกระต่าย เสกก้านกล้วยให้เป็นงูได้ และเรื่องอภินิหารของขลังคงกระพันชาตรี มีอีกมากมาย อาจจะเป็นด้วยบุญกุศลของหลวงปู่ศุข กับสมเด็จในกรมพระยาชุมพรเขตอุดมศักดิ์ พระบิดาแห่งราชนาวี ซึ่งเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า นำลำดับราชสกุลวงศ์เป็นพระองค์ที่ ยี่สิบแปด และเป็นพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์ที่หนึ่ง ในเจ้าจอมมารดาหมวดธิดาพระยาสุรวงศ์ชัยวัฒน์ ได้สร้างสมกันมาแต่ชาติปางก่อน ดลบันดาลให้เสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ซึ่งทรงศรัทธาเลื่อมใสในทางมหาพุทธาคมอยู่แล้ว ได้เสด็จประพาสไปในภาคเหนือ จึงเป็นเหตุให้หลวงปู่ศุขและพระองค์ท่านได้พบกัน และเป็นที่ต้องอัธยาศัยซึ่งกันและกัน จึงได้ฝากตัวเป็นศิษย์เป็นอาจารย์ เพื่อจะได้ศึกษาทางมหาพุทธาคม และปรากฏว่า พระองค์เป็นศิษย์ที่มีความรู้ความสามารถ ได้ศึกษาแตกฉานจนกระทั่งหลวงพ่อเองก็หมดความรู้ จึงได้ให้เสด็จในกรม ไปศึกษาเคล็ดวิชากับหลวงพ่อเงิน วัดบางคลาน จังหวัดพิจิตรต่อ ดังเป็นที่ทราบกันอยู่แล้วนั้น และได้วาดภาพพุทธประวัติ ด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เอง ที่อุโบสถด้านในหน้าอุโบสถ ซึ่งปรากฏจนทุกวันนี้ หลวงปู่ศุขท่านมีเมตตามาก จึงมีศิษย์เป็นอันมากที่มาเรียนวิชาเหล่านี้ ท่านได้รับสมณศักดิ์เป็นพระครูวิมลคุณากร และเป็นเจ้าคณะแขวง ซึ่งปัจจุบันเรียกว่าเจ้าคณะอำเภอ เป็นองค์แรกของอำเภอวัดสิงห์ แต่ไม่ปรากฏหลักฐานว่าเมื่อใด น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดธรรมะดีๆ ในการดำเนินชีวิต ขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำธรรมะดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานสู่เส้นทางบุญ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศล ที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ